ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงพยาบาล กรุณาใส่แมส สแกนภาชนะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ก่อนเข้าโรงพยาบาล ขอบคุณค่ะ
เก็บเร็วปลอดภัยกว่าตรงนี้
ต้องหาไอเดีย
คุณครับป๋าหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หลายกล้องนะครับแป๊บนึงนะครับ
อันนี้มีประโยชน์มากนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพราะถ้าไม่มีตัวนี้แล้วใส่หน้ากากอย่างเดียวเวลาเจอถ้าเกิดใช้กับคนไข้จริงเนี่ย ใช้อย่างเดียวอาจจะไม่พอทดสอบแล้วนะครับว่าถ้าเกิด ในกลุ่มผู้ป่วยที่มา เข้ามาในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้สัมผัสกับบุคลากร นะครับถ้าบุคลากรเนี่ยได้ใส่หน้ากากอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็มีเฟสชิลด์ตัวนี้นะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยหรือคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยใส่หน้ากากร่วมด้วย นะครับจะถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำ นะครับซึ่งอย่างเงี้ยจะทำให้บุคลากรสามารถทำงานต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากมาเราใส่ตัวนี้ กับใส่หน้ากากแมสธรรมดาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงปานกลางก็ต้องกักตัว ดังนั้นก็ยังถือว่าการที่มีหน้ากากเฟสชิลด์เนี่ย มีประโยชน์นะครับผมเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ที่จะไปบริจาคให้แก่โรงพยาบาลอื่นๆหรือรพสตหรือว่าหน่วยงานราชการก็ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลนะครับแก่หน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอเชิญท่านผู้มีจิตกุศลทั้งหลายนะครับถ้ามีโอกาสได้บริจาคนะครับ ก็สำหรับหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนทั้งหลาย ยังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่ นะครับก็ขอขอบคุณแทนหน่วยงานนั้นๆด้วยแล้วกันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
กรุณาใส่แมส สแกนภาชนะ
เรียบร้อยขอบคุณครับพี่ครับ